ฮัลโหลนะคะ ลูกค้านะคะ มาวันนี้นิชามานำเสนอพื้นมะค่าโมงเก่านะคะ ลูกค้านะคะ ชุดนี้อ่าสวยๆยาวๆเลยนะคะ ลูกค้านะ หน้าแปดยาวสิบสามสิบสี่ศอกนะคะ ลูกค้านะคะนะคะ มีตั้งแต่หน้าแปดหน้าเก้าหน้าสิบนะคะ ลูกค้านะคะ แล้วก็มีหน้าสิบเอ็ดอยู่แผ่นหนึ่งนะคะ ลูกค้านะ ความยาวก็คือ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ศอกนะคะ แปดศอกเก้าศอกสิบศอกนะคะ ลูกค้ามีทั้งหมดเลยนะคะ ความหนาจะอยู่ที่สามเซนนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ หนาอยู่ที่สามเซนนะคะ แล้วก็ก็จะมีนิ้วบ้างนะคะ ลูกค้า มีหนานิ้วบ้าง แล้วก็อาจจะมีหย่อนนิ้วเนี่ยนะคะ สักสามแผ่นเนี่ยนะคะ หย่อนนิ้วนิดหน่อยนะคะนี่ค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นสามเซนนะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีประดู่อยู่สองแผ่นนะคะ ลูกค้านะ ตรงนี้ทั้งหมดจะมีอยู่สามสิบห้าเอ้ยสี่สิบห้าตัวนะคะ ลูกค้า สี่สิบห้าแผ่นนะคะ สี่สิบห้าแผ่น อ่า มีอยู่ทั้งหมด สามจุดสองเก้ายกนะคะ มีอยู่ สามจุดสองเก้า ยก มี สี่สิบห้า แผ่นนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวนิชาจัดเหมาไปเลยตรงนี้นะคะ เก้าหมื่นห้าพัน นะคะ ลูกค้านะ เก้าหมื่นห้าพัน ก็จะตกยกละแค่ สองหมื่นแปดพันหกร้อย นะคะ ลูกค้า ตกแค่นั้นนะคะ เป็นราคาส่งจริงๆเลยนะคะสำหรับส่งที่ร้านเลยนะคะ ลูกค้า ราคานี้นะคะ ตก สองหมื่นแปดพันหกร้อย นะคะ ทั้งหมด สามจุดสองเก้า ยกนะคะ ลูกค้านะคะ สวยๆเลยนะคะ ยาวอยู่ ชุดนี้ยาวอยู่นะคะ ยาวสวยอยู่นะคะ มีสั้นอยู่ไม่กี่แผ่นนะคะ เจ็ดศอกอยู่สามแผ่นเองนะคะ นอกนั้นยาว สิบสองศอก สิบเอ็ดศอกนะคะ ถึง สิบสี่ศอกนะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้นะคะ อ่า ลูกค้าท่านใดสนใจก็จัดได้นะคะสำหรับมะค่าโมงเก่านะคะ นิชารื้อมาจากบ้านเก่านะคะ ลูกค้านะคะ โทรหานิชาได้นะคะ ศูนย์หกสี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะคะ แม่ค้าคนเดิมรออยู่นะคะ ลูกค้าสำหรับไม้จัดโปรถูกๆนะคะ ชุดนี้นะคะ จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้าถูกมากนะคะ ลูกค้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย